สนับสนุนโดย iMobile IQ Series ช่วง App Review นะครับก็เช่นเคยครับแนะนำพิธีกรประจำช่วงของเราครับคุณบอม @mobilebomb ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม ครับสำหรับวันนี้ครับไปเริ่มกันเลยกับ App News ครับ App News วันนี้เป็นเกมนะครับ ที่ชื่อว่า Riptide GP2 ครับ Riptide อันนี้เป็นเกมเรียกว่าเป็นเจ็ตสกี
ครับ
ขี่ไปในน้ำที่แบบว่ามีทุกประเภท มีทุกด่านที่จะคิดได้เลย
มีอุปสรรคต่างๆมากมาย
ถูกต้องครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีท่ามากมายให้เล่นด่านอีกมากมาย
ครับ
ภาคนี้เป็นภาคที่ 2 แล้ว
ครับ
นะครับ กราฟิกดีขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ สังเกตนี่คุณแก่เล่นกับหวยแล้วครับ
ครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญมาก สังเกตนะครับ คุณแก่ใช้ลักษณะว่าการเอียงซ้ายขวาใช่ครับ
เอียงเครื่องครับ
เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมี accelerometer หรือว่าตัววัดนะครับ การหมุนของอุปกรณ์อยู่นะครับ
ครับ
ตรงนี้จริงๆ สามารถทำท่าได้เยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยสมมติกระโดดมาตีลังกาเนี่ยเห็นไหมครับ
ครับตีลังกาอะไรก็ได้นี่
คุณแก่ทำท่าได้ด้วยนะครับนี่ขนาดกลับด้านกลับ
เดี๋ยว
ครับ
คือ
หัวครับ
เนี่ยครับเนี่ยครับ
ผมทำไมผมแล้วกลับหัว
extreme มากจริงๆครับ
สุดๆครับ
อันนี้ไม่ธรรมดานะครับ
แย่แล้ว ผมไปต่อไม่ได้ทำไงเนี่ย
สำหรับ Riptide นะครับ ตัวนี้มีทั้งบน iOS แล้วก็ Android นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ
ใช่ครับ
90 บาท 100 บาทเนี่ยนะครับนะไม่แพงมาก
ใช่ครับ
สนุกสนุกแต่ว่าตัวเกมแล้วก็แบบว่ามี mission อื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับ
ใช่ครับมี mission มีด่าน มีอะไรเยอะมาก ท่านี่มหาศาลก็เล่นเพื่อจะ unlock ปรับ เพิ่มท่าต่างๆ นู่นนี่นั่น ยิ่งเล่นเก่งก็ยิ่งมีอะไรใหม่ๆ มาให้เล่นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ถ้าคว่ำบ่อยๆ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ครับ
คุณก็เห็นใจ
นะ
ผมได้กลับหัวเนี่ย
<laughs> นะ
เอาเป็นว่าไปเล่นกันแล้วกันนะครับสนุกสนุก
ครับ
อันนี้โอ้โห นี่คุณแก่เข้าไปในน้ำตกเลยนะ
น้ำตกเลยนะครับ
นะครับแล้วก็แพ้
ครับ
สุดยอดครับ
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะ
ช่างมันเถอะ
ตรงนี้ก็เลยเป็นการอัปเกรดจากภาคที่แล้วนะครับเพิ่ม
ครับ
อ่าฮะ
สิ่งต่างๆ มากมายเป็นภาค 2 นะครับ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วสนุกมากนะครับเราดูในจออาจจะเห็นว่ามันไม่ไปไหนสักทีแต่ว่าจริงๆมันสนุกมาก
ใช่ครับ
คือผมเล่นอย่างนี้
จริงๆมันมันมากเลยครับ
ครับ
กลับไปลองเล่นกันดูโหลดดูอ่ะ
ครับ
นะต่อกันครับกับช่วงต่อไปครับกับแอปแบบนี้ก็มีด้วยครับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Clique ครับ
ครับ
Clique ตัวนี้เป็น CLIQUE ครับ มีลูกเล่นเล็กน้อย
ครับ
แอปตัวนี้เนี่ยเป็นแอปที่คุณจะสามารถส่งรูปภาพนะครับ ไปให้กับคนอื่นได้โดยที่มันเรียกว่า ไม่รู้ครับ ดูทีเดียวแล้วมันหายไปเลยครับ
แล้วไม่บอกด้วยว่าใครส่งมา
ผม ใช่ครับ
นะฮะ
อยากส่งแบบสุ่มๆครับ
อ่ะเป็นยังไงครับ
มัน
ให้ดูนิดนึงคือจริงๆแอปมันหน้าตาไม่มีอะไรมากฮะมีแค่นี้ครับ
เป็น เริ่มเปิดแอปขึ้นมานะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะให้คุณสมัครก่อนนะครับสมัครเข้าไปก่อนนะครับ
ครับ
แล้วคุณก็ถ่ายภาพครับ ถ่ายภาพแล้วก็
ถ่ายอะไรก็ได้
ส่งไปให้ใครก็ไม่รู้ครับ
ครับ
นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าส่งไปให้ใครก็ไม่รู้ทำไมครับ
คือมันก็บอกว่าตอนนี้กำลังส่งไปให้ใครสักวัน
แล้วเขาก็ไม่รู้นะครับว่ามันมาจากเราครับ
ส่ง
แล้วเราก็จะได้รับภาพจากใครก็ไม่รู้เช่นเดียวกัน
ใช่ฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับ
แต่ภาพเนี้ยเห็นได้ครั้งเดียวนะฮะและภาพถูกทำลายทิ้งไปเลย
ถูกต้องครับ
อ่ะ
มันลุ้นดีนะครับ
คือเป็นเหมือน social network ประหลาดๆอะที่แบบว่าเหมือนคุณมานั่งลุ้นว่าคุณจะเห็นรูปอะไรอะแล้วก็
ครับ วัดดวงมากเลย
และ
มัน
คุณก็สามารถไม่สามารถทำอะไรกับมันได้นะคือเห็นปุ๊บก็สูญสลายหายไปเลย
ใช่ครับ
ครับ อ่ะอย่างนี้ก็มี
มันเพี้ยนมากนะแอปแบบนี้มันก็มีด้วย
เป็นเรื่องเป็นราวนะแอปทำจริงจัง
ถ้ามันคิดตังค์อาจจะไม่มีใครซื้อนะมันฟรีนะครับลองไปโหลดดู
ฟรีนะครับตัวนี้นะครับ
มาถึงแล้วเราก็ลงทะเบียนเราก็ลองใส่เข้าไปดูมีการให้ใส่อย่างนี้ด้วยครับใส่รูปภาพด้วยรูปภาพโปรไฟล์ผมยังสงสัยอยู่ครับใส่ทำไมครับ
คือใส่ไปแต่ตัวเองก็บอกว่าเป็น anonymous
ใช่ครับ
ใส่ทำไมก็ไม่รู้มีระบุ
ครับ
เดี๋ยวมีระบุโทรศัพท์ด้วยนะต้อง
ใช่
verify ด้วยนะ
นะครับมี Verify ตัวตนแต่ว่าไม่มีใครที่สามารถรู้ได้ว่า
แล้วเราก็ไม่
ส่งให้เราหรือเปล่า
ถูกครับ
แล้วส่งไปให้ใครก็ไม่รู้เหมือนกัน
นะครับ
เป็นแอปประหลาดไปลองโหลด
คือ ก็ไม่รู้ว่ามันมีทำไมนะ
อ่ะลองดู
แต่โหลดมาก็ระวังนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวจะได้รูปอะไรที่แปลกประหลาดที่เราอาจจะไม่ได้อยากดูเท่าไหร่
ครับ ประหลาด ครับ
นะฮะ
นะแต่ก็แอปแบบนี้ก็มีด้วยครับช่วงต่อไปครับกับแอป
ครับผม
We Like ครับแอปแรกเลยครับเป็นแอปที่ชื่อว่า djay 2 เป็น DJ เวอร์ชัน2 แล้วครับ เป็น DJ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแอปดังมากครับแอปตัวแรกนะครับราคาประมาณ300
ครับ
บาทในเวอร์ชันแรก
อืม
เวอร์ชันที่ 2 ก็300 บาทเช่นกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ครับเนื่องจากเปิดตัวใหม่โปรโมชั่นแค่ครึ่งเดียวครับ150 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเป็น DJ ได้เลยทีเดียว
ครับ
สามารถเสียบสายออกได้นะครับเสียงออกมาสังเกตนะครับคุณแก่นะครับใช้เพลงถูกกฎหมายครับ
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าใช่นะครับ
ครับ
<laughs> ก็ DJ ครับเหมือนลักษณะ DJ จริงๆที่เขาจะมีเครื่องเปิด2ฝั่งนะครับจะได้โยนไปโยนมานะครับเตรียมเพลงใหม่ระหว่างที่กำลังเปิดเพลงเดิมอยู่นะครับคุณแก่เชี่ยวชาญมากคุณแก่นี่หลายอาชีพนะ
ครับ จริงๆครับ
DJ ยังเป็นเลยนะครับ
ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แอปพลิเคชันนี้เขาบอกว่าคุณสามารถปรับลูกเล่นได้เยอะมากเสมือนกับเป็น DJ จริงๆเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยคุณที่สามารถที่จะเลือกเพลงต่างๆในจากในเรียกว่าในอัลบั้มใน
อืม ใน playlist ของเรา
playlist ของเรานะครับขึ้น
ครับ
นะครับ
มาได้นะครับ
เนี่ยผมก็มีเยอะแยะมากผมก็มาใส่ปุ๊บ เหมือนเพลงเหมือนเปิดดีเจจริงๆนะ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถใส่ speed ได้
จะมี option ต่างๆนะครับการดูกราฟของเพลงนะครับแล้วก็ option การ
ครับ
scratch แผ่นนะครับมัน
อืม
จะปรับเวลากลับมาให้อยู่ในที่เดิมคือมันอัตโนมัติได้ฉลาดกว่าเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะ mark ช่วงต่างๆของเพลงไว้ได้นะครับทำให้คุณได้รู้ได้ว่าตรงนี้มันเป็นท่อนฮุกนะตรงนี้เป็น intro อะไรต่างๆนะครับสำหรับโปรคงจะเข้าใจ feature พวกนี้ดี
แต่คือสำหรับคนที่แบบไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้มาก่อนก็ใช้ได้ไม่ยาก
ก็เล่นได้ครับที่สำคัญนะครับคุณระหว่างที่คุณเล่นไปเนี่ยสามารถทำให้มันอัดไว้ได้ด้วยครับ
ครับ อืม
ก็อัดสิ่งที่คุณทำเอาไว้
ครับ
นะคุณอาจจะลองซ้อมหัดเป็น DJ ตรงนี้ดูราคาด้วยไม่แพงด้วยนะ 150 บาทช่วงนี้เป็นช่วงเปิด
อืม ครับ
1อาทิตย์แรกนะครับเขาลดราคา
ครับผม interface สวยงาม
ลองดู DJ 2
interface สวยงามถ้าเกิดว่าลองตั้งดูนะครับคุณแก่ถ้าลองตั้งดูเนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะเหลือเป็นหน้าเดียวครับ
นะฮะ
ครับ
ลองตั้ง iPad ดูนะครับ เดี๋ยวมัน
ปึ๊บ
ขยับนิดนึง
ปึ๊บ
อ้าวมันงงไปเลยครับน่า
หรือผมนี่ปึ๊บ
มาแล้วนะครับ
นะครับ พอตั้งนะครับก็จะกลายเป็น1อันอันเดียวเลยถ้าคุณต้องการโฟกัสกับการ scratch หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะตรงนี้ไปลองโหลดกันดูเดี๋ยวนี้ผมเห็นดีเจใหม่ๆเยอะครับโดยเฉพาะดีเจสาวๆครับผู้หญิงนะน่าจะใช้แท็บเล็ตนะมันเล็กสะดวกอะไม่ต้องพกอะไรใหญ่
อ่า ครับ น่า
ๆ
เท่ๆเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวผมใส่ไปเกี่ยวกับดีเจสาวๆเนี่ยอะ
นะครับ
ก็ผมก็โยงได้ตลอดนะครับนะ
คุณก็หลายอาชีพเหมือนกันนะคุณบอมนะ
โอเค ครับ
ครับ
ต่อไปครับกับแอปที่ชื่อว่า Splyce ครับตัวนี้เป็นแอปเล่นเพลงอีกแล้วนะครับตัว
ครับ ครับไม่ใช่สไปร์ที่อยู่ในฮอร์โมน
ไม่ใช่สไป
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับ
นั่นมัน
คนละ
อันนั้นเป็น
สไป
สไปร์
สไปนะครับอันนี้จะเป็น
ครับ
Splyce ครับ
ครับ
<laughs> ไม่ใช่รอเรือนี่เป็นรอริงนะครับเป็น L นะครับสังเกตได้ว่ามี interface ที่สวยงามครับดู
ชื่อแอปยาวแบบเหยียดมากนะครับตัวอักษรเราเนี่ยไม่สามารถที่จะบี้ไปได้เล็กกว่านี้อีกแล้ว
search
คือ
นะครับ
ผอม
มันชื่อเต็มว่ามัน Splice Fancy Music Player
ตัวอักษรเราเนี่ยนะครับผอมกว่าน้องสไปซ์อีกนะครับ
ผอมมากๆครับ
นะฮะ ผอมกว่าจริงๆเลยครับ แล้วดูนะครับแอปพลิเคชันนี้สวยงามครับเรียกได้ว่าไม่เสียชื่อสไปซ์เลยจริงๆครับนะฮะแอปพลิเคชันดู
ครับ ลองดู
interface สวยงามเรียกได้ว่าเป็นมินิมอลครับ
ครับ
มินิมอลนะครับแบบลักษณะคล้ายๆ iOS 7 นะครับตัวนี้นะครับคุณสามารถที่จะเลือกเพลงแล้วก็ทำเพลงนะครับเป็นเรียกว่าสร้างเพลงไว้เพื่อการปาร์ตี้เลยครับ
ฮะ
สมมุติคุณต้องการจะมีปาร์ตี้คุณก็ทำเพลง playlist เอาไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็เอาไว้เปิดโดยไม่ต้องไปยุ่งกับ playlist ตรงนั้นเลยนะแล้วคุณก็ไปปาร์ตี้กันในบ้านคุณเนี่ยอย่างสนุกสนานหรือจะเป็น
อืม
pool party อะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะนอกจากนั้นแล้วยังสามารถถ้าขี้เกียจเลือกเพลงเองให้มันสุ่มเองจัดการเองได้หมดเลยแอปมันฉลาดพอที่จะสุ่มมาให้ได้
ครับ อืม
ดีขนาดไหนก็ต้องรอลุ้นกันเองนอกจากนั้นแล้วครับอีกเรื่องหนึ่งครับยังไม่หมดครับยิ่งกว่าเซลล์ขายของอีกครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะทำให้คุณลิงก์กับไฟ
ยังไม่พอครับ ครับ
Philips ครับ
ไฟ Philips
มันมีหลอดไฟครับหลอด
หลอดไฟ
Philips Hue อ่ะ
ไฟที่ใช่ครับ Philips Hue ครับ Hue Light ที่มันสามารถเปลี่ยนเป็น
ครับ
LED ที่เปลี่ยนแสงสีได้มันสามารถลิงก์กับตัวไฟตัวนั้นแล้วก็เปลี่ยนสีของแสงหลอดไฟให้มันเข้ากับเพลงได้ครับ
เนี่ยฮะ
คือต้องบอกว่าตัวหลอดไฟ LED ของ Philips เนี่ยเพิ่งออกมาขายไม่นานมาก
ใช่ครับ
นะครับแพงด้วย <laughs> นะครับถ้าเกิดห้อง
<laughs> ครับ
เนี่ยฮะ
เราเนี่ยติดไฟ Philips ไว้เยอะๆ
ครับ
เปิดเพลงอะไรก็เปลี่ยนสีตามวึบวับตามอ๋อครับ
มันวุบวับวุบวับ ยิ่งกว่าไปเที่ยวกลางคืนอีกนะครับเนี่ยอยู่ในบ้านเลยนะครับไม่ต้องไปไกลนะครับ
สุดยอดครับอันนี้
อธิบายนิดนึงว่าคือไอตัว
เนี่ย
Splice เนี่ยเวลาที่เปลี่ยนเพลงเนี่ยไม่ใช่แบบเปลี่ยนแบบจบเพลงนะมันใช้วิธี transition มันคือ swap
ครับ
ค่อยๆเฟดได้ใช่ไหมฮะ
ใช่นอกจากนี้นะครับตัวแอปเนี่ยจะฉลาดมากพอที่จะรู้ว่าเพลงเนี่ย beat คนดีเท่าไหร่
ครับ
คือปรับ beat ให้อัตโนมัติด้วยแบบว่าคือเพลงจริงไม่ได้ร้องอย่างนี้นะฮะแต่แบบว่าเขาเปลี่ยน beat ให้เร็วขึ้นหรือช้าลง
ครับ
นะครับก็เอามาฝากกัน Splice
ก็ ลองดูครับสไปซ์ครับฟรีครับ
ฟรีลองโหลดกัน
นะฮะนะฮะอ๋อเยี่ยมเลยวันนี้เพลง2 อันละ
ตัวต่อไปเราจะเปิดเพลงกันอีกไหมฮะ
อ๋อไม่เปิด
คงไม่
ไม่
แล้วครับ
แล้วไม่เปิด
เปิดแล้วนะ
ตัวต่อไปเรา
แล้วครับ
ครับ
จริงจังกันนิดนึงครับ
ครับผม
เพราะเราจะไปเช็คราคากันครับกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเช็คราคา
แอปพลิเคชันชื่อว่าเช็ค
เช็ค
ใช่
ราคา
ราคา
ครับแต่
เป็นของคนไทยนั่นเอง
ตอนแรกผมอ่านแล้วไม่แน่ใจนะครับว่าเช็คราคาอะไรครับ
ครับ ชักกะลา ไม่ผมได้ว่าชักกะลากาอะไร
ครับ
ชักกะละ
ราคานะครับไม่ใช่
อะไรสักอย่าง
ราคาครับ
ราคานะฮะ
<laughs> ครับอันนี้ต้องดูดีๆครับเช็คราคาเนี่ยไม่ใช่ราคาสินค้าของอะไรครับ
ราคานะครับอันนี้ ครับ ครับ
เป็นราคาที่นักลงทุนนะครับหรือใครหลายๆคนที่รู้สนใจเรื่องเงินก็ จะสนใจแอปนี้ครับ ดูเช็คราคาหุ้นครับ เช็คราคาการเงินเนี่ยการเงินก็จะมีลักษณะของ เรื่องของดอกเบี้ยต่างๆนะครับนะอัตราแลกเปลี่ยนครับครบถ้วนเลยครับมีดอกเบี้ยนู่นนี่นั่นนะครับนะนอกจากนั้นยังมีราคาทองด้วย
อัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างๆนะครับ ครับ
ที่ลงแล้วลงอีกนะครับ
น้ำมัน
ตัวนี้มีทั้งบน iOS แล้วก็ Android นะครับ
ครับแล้วก็มีน้ำมันนะครับที่ขึ้นแล้วขึ้นอีกครับ
นะครับ คือ
ไอ้ที่เราอยากให้ลงมันไม่ลงนะครับไอ้ที่เราอยากให้ขึ้นมันดันลงนะครับ
ครับ
นะฮะ
นะฮะก็ต้องติดตามนะครับพวกนี้สำหรับใครที่มีพวกนี้อยู่ก็ใช้
ก็มาเช็คราคากัน
ถูกต้องครับ
ครับ
แอปเดียวครบครับครบทุกสิ่งที่คุณจะรู้ในการลงทุนนั่นเอง
ถูกต้องครับ ใช่ครับยังไงก็ดูราคาทองหรือราคาอะไรก็ใช่ครับฟรีครับอย่าเพิ่งตื่นเต้นหัวใจวายกันนะครับ
ฟรี ครับ
ครับผม
ต่อไปครับกับแอปเสร็จแล้วเนี่ยทำงานแล้วไปออกกำลังกายครับแอปนี้ครับชื่อว่า
ครับ
All-in Yoga นะครับ
ครับ
300 ท่าครับโยคะครับ
จัดไป
เรียกได้ว่าจัดเต็มมีทุกท่ามีรูปภาพมีขั้นตอนวิธีการคลิปวิดีโอนะครับนอกจากนั้นมันยังบอกอีกด้วยว่าทำท่านี้ กล้ามเนื้อส่วนไหนที่ใช้การออกกำลังกายครับ
ครับ
ดังนั้นเราสามารถรู้ได้หมดเลยนะครับว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันช่วยกล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับตรงนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยระหว่างทำท่ามันสอนทำท่านะครับคุณยังสามนี่นะครับเป็นวิดีโอครับ
อืม
คุณยังสามารถให้มันจับเวลาได้ด้วยว่าคุณจะต้องอยู่ในท่านั้นนานแค่ไหนมันก็มีตัวจับเวลาให้นะครับ
ครับ
นะตรงนี้เนี่ย ครบจริงๆถ้าเกิดว่าคุณเก่งมากขั้นเลเวลสูงนะครับจริงๆแอปนี้เนี่ยสำหรับคน
ครับ
basic ไม่รู้เรื่องเลยเริ่มหัดดูได้นะครับดูได้จากที่บ้านแต่ถ้าเลเวลคุณสูงขึ้นคุณสามารถสร้างท่าเองได้ครับ
ครับ นี่
นะสร้างท่าสร้างอะไรใส่เข้าไว้ได้นะครับแล้วคุณก็สามารถที่จะใช้เรียกว่าการออกกำลังกายเป็นเซตของเขาเขาดีไซน์ไว้แล้วว่าเซตนี้เริ่มจากท่าไหนท่าไหนท่าไหนก่อน
ครับ จัดตารางไว้ให้เราด้วย
ใช่มีลักษณะเซตหลายแบบให้เราได้เลือกใช้แต่ถ้าคุณโปรครับ
ครับ
จัดเซตเองครับ
อืม
แล้วแบ่งให้เพื่อนได้ด้วยแชร์
แชร์
บอกว่านี่ลองเซตนี้
ถูกต้อง
นะครับ
รับรองสวยผอมปิ๊ง
นี่
นะ
ครับ
นี่โปรแกรมเยอะมากนะครับสำหรับเช่นแบบว่า
แน่นอนทีเดียว
beginner ถึง advanced นะครับคุณชอบแบบไหนคุณก็เลือกไปเลยแล้วคุณก็
ครับ นะ
เล่นได้เลยนะครับมี
เขาก็จะมีบอกนะนี่คร่าวๆนะเริ่มกด
ใช่
play ก็จะสอนให้เลยนะครับ
สำหรับคน
จริงๆแล้วดีมากเพราะว่ามันไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไร
ใช่ครับใช่เราออกกำลังเหนื่อยนะครับ
นะครับ ครับ
ผมมาตอนแรกไม่เคยเล่นไปลองทีเดียวโอ้โห
ไปเล่นแล้วเป็นไงครับ ดอกใช่ไหมครับ
ไม่ธรรมดาเลยครับนึกว่าง่าย
ครับลุกขึ้นเดินไม่ได้
<laughs> นึกว่าจะง่าย
ฮะ
คือคุณเอาเนี่ยนะครับ iPad เนี่ยตั้งไว้ตรงหน้าผม
ครับ
เรียกว่า
ครับ
โยคะนะครับโยคะแมปแล้วคุณก็เล่นตามเลย
ครับ
ครับ
สะดวกครับสะดวกไม่แพงครับประมาณ100กว่าบาทนะครับ 120 บาทถูกต้องครับถูกมากเลยถูกกว่าไอตัวแมทอีกครับ
นั่นเองสะดวก แล้วก็บาทเองเนาะถูกมาก <laughs> ยังแพงกว่า
<laughs> นะไปลองดูนะครับ
ครับผม
แอปสุดท้ายสำหรับ
อันสุดท้าย
ครับ
วันนี้แล้วครับเป็นแอปโหงวเฮ้งครับเป็นการดูโหงวเฮ้งวันนี้เราจะมาดูโหงวเฮ้งกันนะครับว่าคุณแก่เนี่ยมีความโชคดีอะไรเป็นประการใด
โงเห้ง ครับ
อาทิตย์ที่ผ่านมาในโชคร้ายเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นะครับงั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจจะโชคดีครับสำหรับแอปนี้เนี่ยก็บอกนะครับวิธีการดูโหงวเฮ้งว่าตาแบบนี้หน้าผากแบบนี้ปากแบบนี้นะครับมี
เยอะ นะฮะ อุ๊บ
ลักษณะเป็นอย่างไรนะจะเป็นคนลักษณะ
ครับ
อุ๊
ไหนแบบไหนชนิดไหนนะครับนะ
โทษทีครับ นี่
สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมี list เลยเราสามารถดูได้นะครับตัวนี้นะครับ
อย่างเช่น
อันนี้ อ๋ออันนี้ดูฮวงจุ้ยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนะ
มีวิธีแก้ด้วยนะครับ
คือมีวิธีแก้นะครับวิธีแก้เคล็ดวิธีอะไรมากมาย
ครับ
คือง่ายๆคือมันคือวิธีการดูดวงจีนนะฮะ
ครับ
ฮะ
คือดวงจีนตั้งแต่ฮวงจุ้ยหรือโหงวเฮ้งอะฮะนะครับ
ครับ
ครับ
คือคุณจะแก้แบบว่าโต๊ะทำงานคุณมีปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยแล้วปกติถ้าเกิดว่าคุณนึกไม่ออกคุณทำไงฮะ search Google มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมแอปนี
ครับถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
ครับ
้ครบครับฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งครบเลย
ครับ
ครับ
แก้นะครับก็เป็นแอปคนไทยทำ
ง่ายๆครับไปอ่านเป็นความรู้
แนะนำ
อ่า
นะครับลองดูกันนะครับ
ครับ
มีแก้เคล็ดไอ้ประตูตรงกันอะไรเนี่ยฮะ
ก็ใครเชื่อเรื่องไหนยังไงนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ลองดูได้นะครับนี้มีรวบรวมไว้
ชื่อแอปว่าอะไรนะ ชื่อ
ชื่อแอปโหงวเฮ้ง
แอป โหงวเฮ้งครับ
โหงวเฮ้งนะครับ
ครับ
นะครับ
ก็ไป search ในทั้งของ iOS และ
ครับ
Android โหงวเฮ้งนั่นเอง
ครับ
ลองดูกันดูครับ
ครับผม
ครับนี่คือ DigiLife นะครับของสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามพวกเรานะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียของเราได้ครับทาง Twitter @digilifetv ครับ
ไปกดไลค์ที่ facebook.com/digilifetv ครับ
แล้วก็ดูรายการย้อนหลังนะครับที่ youtube.com/digilifetv ครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตาม DigiLife นะครับให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่ม 15 ทาง Nation Channel นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ